ต้นยอดเขานะ แอดไลน์ผมแล้วก็ทักมานะครับ ศูนย์ เก้า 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 แปด หนึ่ง แปด สอง ห้า แอดไลน์มา เดี๋ยวผมส่งรูปยอดให้ดู พี่ที่เขาได้ยอดไปน่ะ เขาผมเขาก็บอกว่าถ้าหากตัวเนี้ย ถ้าหากต้องการขายก็เขาก็ยินดีอยู่ เพราะว่าลายสวยจริง แต่ยังไม่กัดสีเฉยๆ นี่ นี่ไม้ดำ อ่ะ เงินหนา เงินหนาไซส์ใหญ่ ใบกลม ใบช้อน นี่ ใบช้อนแบบนี้ อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนกับเพิ่งเปลี่ยนกระถางเมื่อเช้านะฮะ เพิ่งเปลี่ยนกระถางให้เขาเมื่อเช้า เพราะว่ากระถางเล็กมาก เราจะเอาลองเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดูว่าจะได้แค่ไหน เนี่ยต้นนี้สวยมาก จริงๆผมว่าต้นนี้สวยนะ ดูสีเขา ต้นนี้มีฝักเหมือนกัน นี่ ต้นนี้ตาเริ่มแตกแล้ว เนี่ย ฝักตาเริ่มแตกแล้ว ยกไปเลยทั้งกระถางเนี่ย ยกไปเลยทั้งกระถางเนี่ย สองพันเก้า ยกไปทั้งกระถาง สองพันเก้า เห็นมีพี่คนดูต้องหก ตอนนี้มีพี่หกคน ไม่รู้มีใครบ้างนะ แล้วผมก็ไม่เห็นคอมเมนต์ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเมนต์หรือว่า หรือว่าผมทำไม่เป็นก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมไม่เคยไลฟ์ที่ YouTube ต้นนี้ลูกผสมทับทิม นี่ ดูสี ต้นนี้เอาไป สองพันห้า ได้ราคานี้จริงๆ อ่า อันนี้ผมมาดู อีพี มาเบิล อีพี มาเบิล อันนี้ตัด ตัดทิ้งนะฮะ เพราะว่า ไม่มีเวลาทำ นี่ ดู อ่ะ ต้นนี้ อ่า จันประกายทองตัวบ้าน ผมจะบอกว่า ผมตั้งราคาไว้ที่ สี่พัน เอ้ย ไม่ใช่ สี่พัน ห้าพันเก้า แต่ตอนนี้มีหน่อ มีหน่อ มีหน่อแล้วนะครับ ดูหน่อขึ้นมาหนึ่งหน่อ คือตอนนี้ราคาเขาก็ไม่ได้ drop นะครับ ในส่วนของจันประกายทองเนี่ย จันประกายทองนี่ราคาเขาไม่ได้ลงนะ ไซส์เท่านี้เขายังขายกันอยู่หลัก โหแพงอยู่นะ หกเจ็ดพันกันอยู่นะ เนี่ย อันนี้เป็นไม้มีข้อแล้ว ข้อ ข้อประมาณเนี้ย ขอ ขอซื้อกับพี่ พี่เจ๋ง เขาซื้อกับพี่เจ๋งมา อันเนี้ยพี่เจ๋งบอกว่า ถ้าแกทำแล้วได้หน่อ แกต้องแบ่งหน่อคืนพี่นะ เขาบอกงี้นะครับ แต่นี้ผมยังไม่ได้ทำนะ แต่ว่าหน่อมันแทงขึ้นมาแล้ว แทงมาแล้ว นี่ ต้นนี้ สู้ชีวิตมาก ทั้งหนอน ทั้งเชื้อรา ทั้งฝน สารพัด อันนี้ก็เงินหนาสีทอง อันนี้เป็นไม้ตอนะครับ อันนี้เป็นไม้ตอ นี่ ต้นนี้แบ่ง แบ่งได้เลย ก็คือเอาไปทั้งกระถางนี้เลย ให้ไป เก้าร้อยเก้าสิบ ทั้งกระถางเนี่ย นี่นี่ ต้นนี้ ไม้เบาๆ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อทำเอง แต่ฟอร์ม ฟอร์ม ฟอร์มแม่สวย ฟอร์มแม่ไม่สวยเท่านี้นะ เดี๋ยวผมเอาต้นแม่ให้ดู อ่า ไปไหนแล้ววะ นี่นี่ อันนี้คือกอแม่เขา อันนี้คือกอแม่เขา กอแม่เขาค่ะ แบบเนี้ย แต่ดูลูก ลูกได้สองกระถาง กระถางนี้ นี่ กระถางนี้ได้ เอาไปเลย ผมแบ่งให้ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะ อันนี้ผมก็ยังไม่รู้ทรงนะครับ ไม่รู้ว่าจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่า ได้ สามร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เหมือนกัน แยกมาพร้อมกันนะ สองต้นนี้แยกมาพร้อมกันนะ นี่ ทรงแบบนี้ สามร้อยห้าสิบเหมือนกัน ต้นนี้จริงๆเขาแดง เนี่ย ใบเนี้ยแดง แล้วก็ทีเนี้ย ผมรอเขามาประมาณ สามสี่ เดือน กว่าใบนี้จะขึ้นมานะครับ รากน่าจะเดินดีแล้วมั้ง ถ้างั้นก็คงไม่แทงใบใหม่แล้ว แบบเนี้ย เดี๋ยวรอเขากัดสีจริงๆอีกทีหนึ่ง ต้นนี้ถ้าใคร จริงๆเขาแดงจริงๆนะ ถ้าใครมั่นใจและเชื่อผมได้นะ ต้นนี้ผมแบ่งให้ได้อยู่ที่ หนึ่งพัน อ่ะ เอา หนึ่งพันถ้วน เนี่ย หนึ่งพันถ้วน นี่ นี่ ต้นนี้ก็สวย นี่ อันนี้คือด่างชมพู นี่ ต้นนี้ ก็มันมีแค่นี้ อันนี้ อันนี้มหาอำนาจ ว่านมหาอำนาจ อันนี้อยู่นานมาก แต่ขึ้นแต่ละใบนี้ทรมานแบบนานมากกว่าจะขึ้น ต้องมีอำนาจจริงๆ <laughs> ถ้าไม่มีอำนาจนี่คือ ผมคงไม่มีอำนาจอะ เพราะว่าเขาขึ้นช้ามาก มีมหาอำนาจ อ๋อ แล้วก็ อันนี้ สิบแสน สิบแสนด่าง มีลูกค้าผมได้ต้นใหญ่ของผมไปต้นหนึ่ง แล้วก็มีหน่อนะครับ ตอนนั้นรู้สึกราคาพันกว่าบาท ต้นใหญ่มาก อันนี้มีหน่อนี้ เดี๋ยวผมแยกหน่อนี้ให้นะ หน่อนี้นะ หน่อนี้ด่างแล้วนะครับ ใหญ่แล้วด้วย ด่างแบบนี้ สิบแสน ผมเห็นเขาขายกันอยู่หลัก ยังยังแพงนะครับ ว่าไม่มีใครเอาเอาออกมาขายนะครับ สิบแสนอะ ต้นนี้ขอ ใครรับต้นนี้ นี่ ต้น เดี๋ยวเดี๋ยวผมแยกให้ เอาไปที่ สามร้อยบาทถ้วนนะครับ สามร้อยบาท ด่างสวยนะครับ นี่ สามร้อยบาท สิบแสน สิบแสนด่าง ต้น ต้นใหญ่ยังไม่ให้นะ ดูดู นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้กำลังฟื้นตัว นี่ ได้มากระถางล้ม ผมก็เลยต้องอันนี้ก่อน เซเลนซื้อมาตั้งแต่สมัยที่ ราคาแบบแรงมาก ได้มาสองใบ ได้มาสองใบ ต้นนี้ ต้นนี้สงสัยต้องอยู่กับผมแหละมั้ง สงสัยเขาน่าจะ ผมน่าจะเป็นเจ้าของเขาแหละ คือจะมีลูกค้าถามเยอะมากนะ แต่ แต่ไม่ซื้อ แต่ไม่ซื้อ เพราะว่า เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันอาจจะ ผมน่าจะเป็นเจ้าของเขา ผมเลี้ยงเขาตั้งแต่ใบเล็กๆ สีแบบนี้ อ่า ก็หมดแล้ว หมดแล้ว มีแค่นี้ ด้านบนก็ไม่มีอะไร แต่มีต้นนี้ อยากเอาต้นนี้ให้ดู ต้นนี้เนี่ยผมแยกหน่อไปแบบ สอง สามหน่อแล้ว ไม่รู้พี่เขาได้ไปเป็นไงบ้าง เป็นไม้ใบแปลก นี่ นี่ ตอนนั้นมันมีหน่อแตกออกมา ผมก็เลยแคะออก แต่ตอนเนี้ยไม่ ไม่แตกหน่อ ออกทางย่ออย่างเดียว แล้วก็ น่าจะมีสงสัยน่า น่าจะแทงหลอดแล้วแหละ นะครับ นี่ ใบแปลกจริง อันนี้คือเขาเป็นของเขาเองนะ เนี่ยครับ เขาเป็นของเขาเอง แบบนี้ อันนี้ใบใหม่ ด่างแบบนี้ ผมว่าผมชอบไม้ที่เขามีเสน่ห์ในตัวของเขาเองอะ ก็หมดแล้ว อันนี้เป็นไม้พื้นดำจากสวนพลอยชนกนะครับ หมดแล้ว อันเนี้ย อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่ที่ค่อนข้างสู้ชีวิตนะ ไม้ผมนี่ค่อนข้างสู้ชีวิตเกือบทุกต้น อันนี้ไม้จากสวนนครพนม เป็นไม้อินโด เป็นไม้พื้นแดง ใครเคยเห็นนะ พื้นแดงของอินโดนะครับ ที่จะใบใบ ใบจะคล้ายๆแบบเนี้ย แต่จะพื้นแดงทั้งใบครับ ขอแบ่งพี่เขามา อ๋อมีอันนี้ด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจ Jungle Fever ตัวนี้เป็นตัว Glow Jungle Fever ตัว Glow นะครับ Jungle Fever จะมี Snow Dip มี Glow แล้วก็มีพินอะไรนะ พินทอง เอ้ย ตัวนี้ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นตัวพินทอง ตัวโกผมขายไปแล้ว นี่ มีสองกระถาง อันนี้ด่างมาชัดหน่อยนะครับ อันนี้ได้กระถางละ ไม่ใช่สโนดิฟนะ ไม่ใช่ Jungle Fever ตัวสโนดิฟนะครับ ต้นนี้ได้กระถางละห้าร้อยกระถาง กระถางสิบ กระถางละห้าร้อย มีสองกระถางนะ เผื่อพี่ท่านไหนดูแชทย้อนหลัง อันนี้กล้วยเป็นตัว เอฟ บี แต่ผม อันนี้ผม ผมยกเข้ามาจากโคราช แล้วเขาก็จะรอดแหละไม่รอดแหละ แต่ว่าเขามีลูก นี่ นี่ ลูกเขาสามหน่อสวยๆเลย ยังไม่อยากขาย เพราะว่าเคยแยกหน่อแล้วพี่เขารอหน่อ แล้วมันไม่ได้ ต้องโอนตังคืนพี่เขา โดนลูกค้าว่าค่อนข้าง อันนี้อยู่ รอเขาโตขึ้นแล้วค่อยขาย ก็ประมาณนี้ หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ ก็พาชมสวน เดี๋ยวจะไปอาบน้ำทานข้าว แล้วก็กลับไปทำงานที่สุรินทร์แล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ๆที่อยู่กับผมนะ ตอนนี้ขึ้นห้าท่าน ไม่รู้ว่ามีท่านไหนบ้าง แล้วผมก็ไม่เห็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมก็ไม่เห็นคอมเมนต์นะ ไม่รู้ว่ามีพี่คนไหนคอมเมนต์อะไรไหมนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่ๆมากๆที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็จะพยายามเข้ามาไลฟ์บ่อยๆ แต่ว่าไม้จะก็จะไม่เปลี่ยน แต่จะอัปเดตพวกไม้เล็กๆพวกนี้ ในการที่เขาจะเติบโตในอนาคตนะครับ ผมฝากช่องนะครับ กดไลค์กดตาม กดติดตามกดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ บียอนด์ การ์เด้น นะครับ อ๋อมีอาจมีท่านบางท่านถามหาว่า Beyond ไปไหน Beyond ไปอยู่กรุงเทพนะครับ พอดีผมต้องย้ายที่ทำงานก็เลยต้องให้เขาไปอยู่ที่กรุงเทพก่อน เพราะว่ามันจะกลับมาสุรินทร์ ผมย้ายมาที่สุรินทร์มันจะไม่มีบ้าน มันจะไม่มีบ้านแล้ว บียอนจะอยู่กับผมไม่ได้เนาะ เพราะว่าผมต้องมาเช่าหออยู่ ไม่แน่อาจจะต้องย้ายเข้าพักในที่พักแฟลตหรือเปล่าอันนี้ยังยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ก็กำลังหาอยู่เพื่อที่จะให้น้องกลับมาอยู่ด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหากับการเอฟไม้นะ <laughs> ก็ยังอุดหนุนได้ เพราะว่าไปอยู่กรุงเทพเนี่ยผมก็ไม่เจอน้องมาจะสองเดือนแล้วเหมือนกัน ไปส่งน้องไว้ตั้งแต่ปลายเดือนกันยา ปลายเดือนกันยาแล้ว ก็คิดถึงเหมือนกัน ไม่รู้จำกันได้หรือเปล่า น่าจะลืมแล้วมั้ง อันนี้ผมจะบอกว่ามันเป็นด่าง ด่างชมพูนะ เห็นไหม ตรงนี้คือด่าง เป็นไม้พื้นแดงนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็สวยนะครับ ครับผมยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ยังไงเจอกันใหม่ วันนี้ สวัสดีครับ